พี่กองคะไหนๆก็ไหนๆแล้วพูดถึงองค์กรอิสระขอพาไปคือเมื่อวานนี้
ครับ
ทางผู้ว่าฯสตง.เนี่ยไปให้ข้อมูลกับทางกรรมาธิการปปช.ของสภาประธานกรรมาธิการคือคุณฉลาดขามช่วง
อ่า อืม
ไอตอนไปนี่เป็นพระเตมีใบเงียบไม่พูดไม่พูดเงียบออกมาเข้าห้องน้ำก็ไม่พูดไม่ตอบแต่หลังจากนั้นมายืนแถลงข่าวค่ะพี่กองเอาเป็นว่าประเด็นที่จับได้สำคัญประเด็นหนึ่งก็คือว่า
ครับ อืม อืม
บรรดาวิศวกรที่เขาอ้างว่าเขาถูกแก้ปลอมลายมือชื่อเขาไม่เก็บ
อืม
ผู้ว่าฯสตง.บอกว่าก็เป็นคนนี้ตั้งแต่เริ่มต้นน่ะถ้ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยทางผู้ว่าจ้างผู้ถูกว่าจ้างเนี่ยเขาต้องส่งรายชื่อมาแล้วว่าโอเคเขาจะเปลี่ยนวิศวกรคนนี้คนนี้นะเพราะมันมีสัญญาอยู่คุณต้องส่งใบประกอบส่งบัตรประชาชนส่งหลักฐานมาต่างๆว่ารับรองแล้วนะว่าจะทำจนแล้วเสร็จนะตั้งแต่เริ่มต้นจนเสร็จสิ้นนะ
อืม อ่าอ่า
แล้วก็ทางผู้ที่เกี่ยวข้องไม่เคยส่งใบขออนุญาตเปลี่ยนแปลงรายชื่อมาเลย จริงอันนี้แอบเชื่อท่านนะพี่กองเรื่อง
อืม อืม
<laughs> นี้แอบเชื่อท่านนะส่วนจะยังไงก็ว่ากันไปก็แล้วกัน
คือไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยมันเอาเอกสารมาดูได้นะมันไม่ใช่เป็นเรื่องลึกลับซับซ้อนอะไรอืม
ถู ก ส่วนแต่อีกเรื่องหนึ่งที่แบบคนก็ยังแบบพูดยังไงให้คนแบบยิ่งแบบ พี่กอง
อืม
พาไปดูจ้ะขอบคุณมากน้องทำเพจไว้ให้ดูค่ะเอา3เรื่องก่อนพอเขาไปดูปุ๊บไอ้เรื่องตึกถล่มก็เรื่องนึงนะ
อืม
ต้องหาว่าแบบตกลงมันสาเหตุมันคืออะไร
อืม
แก้แบบไหมไปแก้แบบจนกระทั่งผิดกฎหมายผิดโครงสร้างผิดหลักผิดอะไรหรือเปล่าอันนี้คนอยากรู้มากที่สุดส่วนอีกอันนึงที่คนก็อยากรู้เช่นเดียวกันคือบรรดาอุปกรณ์ในสำนักงานนะคะไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้
อืม อืม
90,000 กว่าบาทฝักบัว10,000 กว่าบาทต่ออันนะจ๊ะคุณผู้ชมต่อชิ้นนะจ๊ะ
อืม
และที่เขาเรียกกันโรงหนัง theater โรงหนัง theater เนี่ยนะคะ อย่างนี้คือคำแก้ต่างท่านฟังเราก็แบบเดี๋ยวคุณผู้ชมฟังก็แล้วกันเก้าอี้ ไม่ใช่ 97,900 บาทเนี่ยค่ะมันต้องแพงขนาดนั้นเลยเหรอท่าน ผู้ว่าสตงบอกว่าอย่างนี้เก้าอี้ที่แพงเนี่ยมันมีแค่ชุดเดียวเป็นเก้าอี้ประธานไงคือ
อืม
ด้วยตำแหน่งด้วยศักดิ์ด้วยสีด้วยเกียรติ
โอ้เหมือนเอกชนนะเป็นระดับผู้บริหารมันต้องเก้าอี้ดีกว่า
เขาบอกว่าเงินเดือนเนี่ยประมาณเทียบเท่ารัฐมนตรีนะจ๊ะ
อ่า
ศักดิ์และสิทธิ์มันต้องมี
อ่า
ตัวเดียวเองพี่กอง 97,000 คนเข้าใจว่าเป็นเจ้าหน้าที่สตงทุกคนไม่ใช่ทุกคนไม่ได้นั่งตัวละ 90,000 เกิน
อ่าอ่า อ่า อ่า
80% นั่งเก้าอี้ปกติเหมือนพวกเราพี่กองคะทราบไหมว่าเก้าอี้ปกติที่ผู้ว่าฯสตง.พูดคือตัวละเท่าไหร่เกิน 80% 20,000 บาท
อ๋อ เท่าไหร่ พันสองพัน โอ้โห
เจ็บคอเนี่ยตะโกนทำไม
เออเออเออ
20,000 บาทพี่กอง เฮ้ย เพราะอะไรไม่ใช่เงินเราไม่ใช่เงินตัวเองป่ะซื้อเต็มที่เลย
ทำไมอ่ะ เออ
เอาจริงๆนะถ้าไม่เกิดเหตุการณ์นี้ชาวบ้านทั่วไปจะรู้ไหมว่าไอ้หน่วยงานที่ไปตรวจสอบเงินการใช้เงินของรัฐอย่างเข้มข้นกับองค์กรอื่นๆเนี่ย โอ้โหพอถึงเวลาเป็นองค์กรตัวเองเนี่ยเพียบเลยเหมือนที่รองผู้ว่าฯสตง.บอกไม่เป็นไรเงินยังเหลืออยู่แล้วไปสร้างตึกใหม่สร้างที่ใหม่ได้ไงปะ
อืม เออเงินเหลืออยู่ก็คืนคลังสิ
แต่คุณไม่ควรพูดแบบนี้ไงเพราะมันไม่ใช่เงินคุณถูกไหมอ่ะ
อ่า
ส่วนอันที่สองค่ะฝักบัวที่บอกว่าแพงเนี่ยฝักบัวอะไรทำไมต้อง 10,000 อ่ะตามราคาเต็มๆเลยคือ 11,214 บาท ท่านผู้ว่าฯสตง.อธิบายอย่างนี้ทุกหน่วยงานเนี่ยเขามีห้องน้ำนะแล้วก็มีห้องน้ำผู้บริหาร
อ่า อันนี้ไม่เถียงนะ
ทำงานเสร็จบางทีต้องมีไปงานต่อไงจะได้ไม่ต้องกลับไปเปลี่ยนกับอาบน้ำตรงนี้เลย
อืม อ่า
แล้วฝักบัวเนี่ยก็เขียนไว้2อย่างนะแต่ว่าตอนทำจริงเนี่ยมันเป็นขั้นตอนการออกแบบไงพอเอามารวมกันมันก็เลยดูแพงแล้วก็ยังไม่ได้สั่ง
อ่า
มันต้องทำตึกให้เสร็จก่อนไง
คือไม่ต้องมาอธิบายว่าทุกหน่วยงานต้องมีห้องน้ำอันนี้มันไม่ใช่เรื่องเขาไม่ได้ติดเรื่องมีห้องน้ำห้องอาบน้ำ
เอ อ ถูกเราไม่ได้ติดเรื่องฝักบัวแต่เขาติดว่าแบบเฮ้ยมันต้องเป็นหมื่นขนาดนี้เลยเหรอ
ทำไมต้อง ตั้งไว้ 10,000นะจะมาบอกว่าตั้งไว้ก่อน ถ้าตั้งไว้ก่อนเนี่ยมันก็ซื้อไล่ชนอาจจะซื้อสักหมื่นกับอีกอ่า500มันก็เป็นหมื่นอยู่ดีอะถูกไหมล่ะเออฝักบัวแบงอาบแล้วไม่ต้องถูขี้ใครเหรอหรือยังไง
ถ้าอาบแล้วสะอาดเรียบเรไรเลย3ค่ะ
เออ
โรงหนัง theater ไม่ใช่อ่ะอันนี้คันนี้เข้าใจได้ถ้าบอกทั้งหมดเรียกว่าห้องประชุมแต่ทำเป็น
อืมอืม
ลาดลงมาเหมือน theater อะค่ะ
คือระบบแสงสีเสียงอะไรมันแบบสมบูรณ์หน่อย
อันนี้เข้าใจได้เพราะบางที
อันนี้โอเค
present งานอันนี้เข้าใจได้อันนี้เข้าใจได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เขาตั้งคำถามคืออย่างนี้ท่าน
อ่าอ่า อืม
เขาถามว่าที่คนอื่นน่ะท่านให้ประหยัดงบท่านให้เขียบมากเลยอ่ะทำไมพอเป็นหน่วยงานองค์กรของท่านน่ะท่านจึงไม่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับหน่วยงานองค์กรอื่นๆเล่า
อืม อืม เออ
ถูกไหมพี่กอง
ถูกสิ
เมื่อวานน่ะเพื่อนพิมพ์ไม่บอกกันแล้วกันว่าที่ไหนแต่เป็นอาจารย์ได้งบมาค่ะจัดซื้อกล้องเป็นอาจารย์นิเทศเนี่ย
อืม
มหาวิทยาลัยที่ต่างจังหวัดเขาได้งบมาซื้อกล้องเนี่ยตัวละ 200,000 ทั้งหมด5ตัวก็1ล้านบาทใช่ไหมคะ
อืมอืม
สตง.ไปตรวจทุกปีขอไปตรวจคุณภาพกล้องทุกปีอ่ะก็ไม่ว่ากันแต่คำถามหนึ่งที่เพื่อนดิฉันมองว่าเฮ้ยคุณไม่มีความรู้เลยอ่ะพี่ก้อง
อืม อืม
เขาถามว่าทำไมต้องเป็นกล้อง HD ด้วยคะเป็นกล้องธรรมดาไม่ได้หรอ
อืม อืม นะ
แล้วยังไม่จบแค่นี้ทุกปีแบบทำไมกล้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อนดิฉันคงทนไม่ไหวอะบอกว่าซื้อมาใช้ไงคะให้เด็กๆได้ปฏิบัติงานได้ถ่ายงานจริงได้ใช้จริงซื้อมาใช้ทุกอย่างมีค่าเสื่อมราคาค่ะ
เออ อืม อ่า อืม แล้วของพวกนี้นะเอาเฉพาะของแบบนี้นะเทคโนโลยีมันเปลี่ยนทุกวันทุกเดือนทุกปีนะเออเราจะ
ถูก ถูกถูก
คือมันไป HD แล้วยังให้เด็กใช้ แบบธรรมดาอยู่แบบเนี้ยนะเออมันก็ไม่ได้อ่ะ
ค่ะ แล้วการเรียนรู้จะเกิดอะไรเล่าแล้วคุณดูดิพอคุณถามเนี่ยของคุณ
เออ
90,000 อย่างเงี้ยแบบ no สน no care เลย
อืม
แล้วบอกเปล่าไม่ได้ใช้ทุกคนใช้แค่คนเดียว
คือเข้าใจโอเคผู้บริหารก็อาจจะเราก็เข้าใจแหละเออไม่ใช่ว่าไปเอาเก้าอี้พับวัดมานั่งก็ไม่ขนาดนั้น
สมหน้าสมตาค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นะ เอาจริงๆนะไปซื้อเนี่ยอย่างผมที่บ้านผมก็มีตัวหนึ่งนะ
ค่ะกี่หมื่น
เออผมก็เป็นผู้บริหารมาถึงในบ้านเนี่ยนะเออผมบริหารผมคนเดียวเนี่ยนะ
ค่ะ
โอ้ย5,000ก็นั่งนั่งชวนหลับแล้ว
เนี่ยแล้วอีกอันหนึ่งที่ท่านอธิบายเอาอีกภาพหนึ่งขึ้นมาบอกเรามีเงิน300ล้านเขาออกแบบตึกและครุภัณฑ์มาเราต้องดูว่าเหมาะสมไหมราคามันใช่หรือเปล่า มันเป็นแค่ขั้นตอนการออกแบบยังไม่ได้ซื้อมาใช้จริงๆเลย
แล้วถ้าไม่มีเสียงคัดค้านนี่ก็คงซื้อใช่ไหม
ถ้ามันไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วทุกคนไม่ออกมาเนี่ย
เพราะว่าเขา ก็จะอิงว่าอ๋อถูกระเบียบกรมบัญชีกลางแน่คำตอบสำเร็จรูปเลย นะ
ประเด็นคือให้สัมภาษณ์ยังไงให้คนมองว่าคุณไม่ใช่ผู้เสียหายอ่ะ
อืม
อันนี้ท่านก็ต้องยอมรับส่วนหนึ่งนะคำพูดของท่านแต่ละครั้งระดับผู้บริหารให้สัมภาษณ์อย่างเงี้ย
อืม
ไม่ได้ทำให้ดีขึ้นเลยแล้วท่าทีของท่านด้วยตกลงวันนี้หอบเอกสารน่ะไปให้สน.บางซื่อแล้วหรือยัง
อืม ครับ
บอกว่าเอกสารเยอะ10 ลังอ่ะเดี๋ยวจะทยอยหอบไปให้แล้วบอกว่าเราไม่ใช่ผู้เสียหายนะอย่างเงี้ยค่ะหอบไปหรือยัง
อ่า ครับ